อยู่ครับรออยู่
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าจะเป็นยังไงอ่ะแต่ไทยลีกยังไม่เตะตอนนี้ดูeFootball
ครับ
ของเราก่อน
ครับ
อ่านะฮะอีกอีกสองเกมถ้ามันจะจบเลยไหมหรือว่าจะแค่เกมเดียวนี้ต้องต้องลุ้นกัน อยากต้อนรับทหารแบบยาวๆอ่ะอยาก
ยัง อ่าอย่างผมมาต้องจุดโทษ
<laughs> อยากขอสามเกมครับนะหังอ่ะแต่จะจบยังไงไม่รู้เดี๋ยวมาดูกันต่อส่วนนี่แหละครับทางฝั่งซ้ายมือของเราคือจีนซุยครับ
<laughs> ครับ
นี่คือถ้าเรียกภาษาเกมนี่คือเด็กเทพ
อืม
นะอายุเพียงแค่สิบกว่าๆครับแต่นี่เขามาอยู่บุรีรัมย์แล้วพร้อมกับเป็นอันดับหนึ่งในระบบลีกเช่นเดียวกันครับแต่คนขวามือน่าสนใจนะหังนี่คืออ่ะอันนี้คือป้ายไฟก่อนบอสซุยนี่คือโค้ช อ่าแคปบอสหรือเมื่อก่อนเป็นกัปตันทีมบุรีรัมย์ครับ
อ๋อ ครับ
ส่วนนี่เจ้าขวาเขาคือเบสสี่ห้าครับเบสสี่ห้าคือหนึ่งในคนที่ชนะยีนซุยมาได้
อืม
ในการแข่งขันระบบลีกที่ผ่านมาที่พวกเขาเจอกันในระบบตอนแข่งลีก
ครับ
อ่าน่าสนใจนะหัง
อย่างนี้ก็โอกาสแก้มือ
ใช่แก้มือยีนซุยจะแก้มือเพราะเกมนั้นจบด้วยการชนะของเบสสี่ห้า
อ่า
หนึ่งศูนย์
อืม
อ่าวันนี้ไม่รู้นะแฟนประจวบยังไงใส่มาให้หมดครับแฟนแฟนบุรีรัมย์ก็มันจบเลยก็ได้ครับไม่อยากไปลุ้นเกมสาม
อ่า ครับ
อ่า
หรือจะจุดโทษก็ได้นะครับ
<laughs> โอ้โหนี่อยากอยู่นานๆอยากให้มาเมื่อวานเหลือเกินครับ
<laughs> ใช่ใช่ ชักชักเริ่มติดใจแล้วเริ่มที่จะจับจังหวะต่างๆได้ดีขึ้นแล้วก็พยายามจะเออ
<laughs> โอ้ยนะหังครับแซวน้องหน่อยก็ได้นะครับนี่
สนุก ครับ อ๋อสวัสดีครับ
<laughs> โอ้โหผมชอบนะหังมากเลยสุภาพสุภาพ
ผมผมผมชื่อบอล ผมชื่อบอลครับ
เอ้ยโอ้โหนะหังใจเย็นสิโอ้โห วางงานซะแล้ว เออเดี๋ยวนี่โอ้ทีมทีมมาเชลบอกเยี่ยมครับนะหัง <laughs> มุกนี้เยี่ยม นี่เราให้ดูบรรยากาศนะครับที่ ทู ห้า จี Pro Hub ของเราตอนนี้คนเยอะมาก
Hello, everybody, and welcome to
อืม
มีทั้ง
today's match.
พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนที่มารวมไปถึงแฟนคลับ ของหลายๆทีมที่มาด้วยรวมไปถึงนักกีฬาและก็โค้ชของทีมอื่นๆที่อาจจะไม่ถึงรอบนี้มาด้วยนะครับอานะหังเชิญครับ
ครับ คู่สองเกมเริ่มแล้วครับบุรีรัมย์ ขึ้นเกมทางซ้าย โดนดักได้ดูว่าประจวบ เกมนี้ต้องชนะให้ได้แล้วครับ
ครับ
คู่บอลของบุรีรัมย์ ที่ นฤบดินทร์ วางยาวมาข้างหน้า อย่างเป็นฝ่ายที่ครองบอลเนี่ยได้โดนดักได้ดักแล้วดูว่าฝั่งของประจวบจะขึ้นบ้างแล้วครับ ชินวัตรให้มาประสิทธิ์ จ่ายไม่ดีโดนเทียโดนดักได้แล้ววุคิก ขึ้นซ้ายธีรทร ธีรทร คลองบอลแล้วผ่านได้ผ่านนิ่มๆเปิดเปิดมาที่จุดนัดพบยอนสอนโดนดักได้แถวสองสามไม่ได้ครับเป็นฝั่งของประจวบที่จะได้สวน บอลยาวมาตรงนี้ไม่ดีพออันษา เติมใหม่ ดูบุรีรัมย์พยายามจะเร่งนะครับจังหวะสองวูคิดได้ซัดก็ติดบล็อก ได้ไหมวูคิดหาหาจังหวะติดบล็อกอีกทีนึงครับแล้วบอกกระชอกไปมาเป็นประจวบจะสวนมากมาข้างหน้าไม่วางใครไว้เลยครับ
อืม
บอลยาวมาก็เป็นบุรีรัมย์ที่เติมมาใหม่ ดูว่าข้างหน้าของบุรีรัมย์พักได้แต่จ่ายไม่ดีวูคิดอ้าวถึงพอที่บุริกิแล้วย้อนมาให้กับโบลิงกิโอ้โห
อื้อหื
เป็นฉัตรชัยกันที่ขวาได้ซะก่อนว่า
อ โอ้ลูกนี้คือบอลมันเดินทางหาชัดชัยด้วยครับโอ้สุดท้ายถึงชัดชัยก่อนนี่เป็นสิบสองนาทีแรกที่บอลอยู่ฝั่งประจวบฝั่งเดียวเลยนะครับโอ้ยินซุยเปิดหัวมาใช้ได้ครับ
บอลโด่งมา หรือว่าเป็นประจวบบอลลงพื้นได้ประสิทธิ์ไหลมา ดูบอลคาราเว มีพื้นที่ครับล็อกล็อกแล้ว ดูว่าไหลทะลุมาให้กับประสิทธิ์
อื
ประสิทธิ์ล้ำ
ม น่าจะเหลื่อมนิดเดียวครับจังหวะที่โฉบขึ้นหน้าเนี่ยครับอือหือ โอ้ถ้าเป็นภาษาฟุตบอลอันนี้ให้เล่นต่อแล้วก็มาดีเลย์แฟตนี่ <laughs> เออโอ้แต่กดล้ำหน้าใหม่นะหางปวดหัวพอสมควรนะฮะ
ครับต้อง ต้องต้องต้องเกิดทั้งตัวต้องทั้งตัว บอลที่ธีรทรหาธีรทรโดนแย่ง แย่งมาธีรยุแล้วมาดูว่าธนสิทธิ์ เปิดยาวบอลยาวข้ามมาเลยก็โดนดักไปได้ครับแต่ว่าที่เปิดบอลโดนเข้าช้าแหละครับผู้ตัดสินให้ให้ธนสิทธิ์ได้ฟาวไปก่อน เห็นว่าไม่ได้เปรียบนะครับ เป็นลูกฟรีคิก ของทางประจวบ บอลเลยมาไม่มีใคร
โอ้เป็นสิบแปดนาทีแรกที่ตึงครับนะหังภาษาเกมคือตึงครับ
นะครับ
โอ้โหตึงพอสมควรครับทั้งคู่เลยเนี่ยครับไม่มีการเล่นโฉงฉางเลยเอาชัวร์ครับมงคืนหลังทั้งคู่
ชาติชัยเปิดยาวมา บอลยาวย้อยมาแบบนี้มาดูว่าลงพื้น ลงพื้นบนห้าสิบห้าสิบเป็นประจวบได้อ่าครับคาราเว คาราเว มองหาตัวเติมย้อนมา ทางที่ชินวัตร ประสิทธิ์ให้บอ เบรนเนอร์ เบรนเนอร์เปิดไม่ดีทีนี้มาดูว่าฝั่งของบุรีรัมย์เจ้าสมุริกิให้วุคิกซ้ายธีรทรไม่ถึงครับจิตเอกนัท เอาเอกนัทมาจับธีรทรแล้วทางด้านขวาของทางประจวบธนสิทธิ์ประจวบจะขึ้นเกมธนสิทธิ์จ่ายไม่คมโดนดักได้ข้างหน้าของบุรีรัมย์ไม่มีใครครับ บอลของประจวบอยู่ เอกนัทข้ามมา ข้ามมาธีรายุไหลมาหาครับโดนดักได้ซะก่อนแถวสอง แถวสองเป็นบุรีรัมย์โขกทิ้งประจวบได้ทุ่มแล้วครับ
ตอนนี้กลับกันครับนะหางเกมกลับมาเป็นเบสสี่ห้าที่เริ่มครองได้เยอะขึ้นหลังผ่าน
อืม
ยี่สิบ นาทีแรก
ครับ ดูว่าประจวบอาเขาช่องนี้มาโดนโดนดักได้โดยทางพิรดลพิรดลหักข้อมา บอแดนกลางเป็นของชินวัตรให้ให้แล้วชิง นิดเดียวครับว่าบุรีรัมย์ไม่ดักได้แล้วจะขึ้นเกมธีรทรเพื่อนไปแล้วครับบุรีรัมย์ไปแล้วธีรทรติดบล็อกแล้วจะในสวนของทางธีรยุประสิทธิ์มีตัวขยับให้ไม่ได้ครับเพื่อนถลำไปแล้ว บุรีรัมย์เคลียร์มา เคลียร์ ดูว่าจังหวะสอง บอลก็ชอมาเป็นประจวบได้เอาละครับดูว่าเบรนเนอร์ออกมาที่คาราโบเอไหลมาให้ธีรยุทธ์ออกชนมา
อ้าว
ธนสิทธิ์ธนพลาเปิดมาทั้งสองสองเอาละครับโอ้โหประจวบขึ้นนำได้ครับประจวบขึ้นนำไปแล้ว
โอ้โห โอ้มาตามนัดเลยครับแบสสี่ห้าครับอูจังหวะหลังจากที่โดนขึงในช่วงต้นเกมครับแต่พอผ่านยี่สิบนาทีมาเกมเป็นของเขาเลยครับ โอ้เอาแล้วครับกล้องตัดสลับกลับมาให้เห็นใบหน้าทั้งสองคนครับคนยิงกับคนโดนยิงความเครียดมันต่างกันครับ
After thirty-three minutes is
เอาละครับสถานการณ์ตอนนี้พลิกกลับมาเป็นประจวบดูลูกนี้ก่อนนะครับบอลต่อเนื่องเลยครับจากตรงกลางมาฝั่งขวาแล้วก็เปิดมาจริงๆเหมือนใช้แผนบุรีรัมย์เล่นงาน
number thirty-two.
อ่า
บุรีรัมย์ครับการเปิดมงเนี่ยแหละครับจากด้านข้างครับเป็นธนาสิทธิ์เปิดมาแล้วเป็นเบนเนอร์นะครับที่ตรงนี้ก็โหใกล้ๆแบบนั้นก็เรียบร้อยครับเสียวรักมาไม่ถึง
ใช่ครับใช่
แล้วเป็นประตู หนึ่งศูนย์ ที่ประจวบตามหาด้วยครับ
อืมอ่า
นาทีสามสิบพอดิบพอดีเอาเลยครับแล้วก็
ต้อง
พอสเกมหน่อยครับ
ต้องเปลี่ยนแผนนะครับ
อ่าพอสเพื่อดูซะว่าปรับยังไงกันได้ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ต้นเกมมามีธีรทรคอสเต็มที่ก็น่าจะครั้งเดียวครับปกตินี่คอสเป็นว่าเล่นเลยครับจังหวะของยินซุย
อืม
แต่แผนการเล่นของทางเบสสี่ห้าจะเห็นว่าเขาใช้ เซนเตอร์เนี่ยเป็นเป็นเป็นตัวปักหลักตรงกลางแล้วก็เอาวิงแบ็กสองฝั่งต่ำมากนะครับต่ำกว่าเซนเตอร์เท่ากับว่าแบ็กเนี่ยไม่เติมแน่นอน ยังไงก็ ชะลอเกมรุกของบุรีรัมย์ไว้หน่อยอ่ะกลับมาลุยกันต่อครับสามสิบสามนาทีผ่าน
เหมือน ดูย่ามาแล้วนะครับ
อ่าตัวทีเด็ดเลยครับนะหังดูบูย่า
ดู ครับเราบอลกีขยับมาต่ำหน่อยหนึ่งบอลแดนกลางเป็นของบุรีรัมย์ครับธีรทร จับบอลยาวแต่ก็ได้ทุ่มอยู่ <laughs> บอล หาครับธีรทรจะทุ่ม
ละเอียดถึงการเปลี่ยนคนทุ่มครับ
<laughs>
<laughs> เปลี่ยนคนทุ่มเพื่อให้ธีรทรเปิดครับคอยดูครับ
หรือว่า
โอ้โหแล้วดูตัวแน่นมากครับ
ทุ่มมาหาไปคนละทางไม่เข้าใจกันเลยโดนฝั่งประจวบเคลียร์ออกมา ไม่มีใครครับ โรบิน เปิดสวน บอกข้างหน้าอาครับ ไม่ถึงโบลิงกิว่าไม่ถึงนกุลกิจแล้วเปิดจอนมา ข้างหน้าวินเนอร์ ต่างมาไม่มีใครเข้าทางของนฤบดินทร์บุรีรัมย์จะมาใหม่บอลชงของทางดูบุย่าโดนดักได้แล้วประจวบ ก็ยังสวนไม่ได้ครับ บุรีรัมย์มาใหม่บอลยาว ดูว่าลงพื้นเป็นประจวบดักได้แล้วจะขึ้นเกม ประสิทธิ์เลือกข้างในข้างในติดฉลับล็อกนิดเดียวครับแต่บุรีรัมย์วางยาวสวนมาให้บอลยาวเข้าบอมใส่แล้วครับของทางบุรีรัมย์
นี่ นี่แหละครับที่บอกว่าการเล่นเอาชัวร์ครับถ้ามงกลับไปมันอาจจะโดนสวนเอาชัวร์ด้วยการเตะคืนหลังนี่ความตึงเครียดกันมาหัง
อืม ประสิทธิ์มาใหม่ขึ้นทางขวาธนสิทธิ์ ย้อนมาที่ชินวัตรเปิดมาข้างหน้าลูกนี้จังหวะสองโดนดักได้ครับ ดักแล้วดูว่าบุรีรัมย์จะสวนบ้างบอธีรทรธีรทรก็เจอเสียบอล
โอ้โห
ให้กับ
There will be one minute added time.
ประจวบมาโดยประสิทธิ์แล้วครับดูว่าประสิทธิ์ คนเดียวพยายามจะฝืนไปอ่าฉลับยิงได้เตะมุมแล้วครับ
อืมเอาครับอ่ะ
อ๋อมือไม่ได้ไม่ได้
เราเราเห็นเหมือนกันนะ
เรามองผิด <laughs> ครับ
<laughs> ผมว่าเราเราเห็นเหมือนกันนะ
บอลของบุรีรัมย์ ชิ่งตรงนี้โดนดักได้โอ้
โอ้โห เห็นไหมครับเห็นหันทางไหนเคลียร์ทางนั้นไว้ก่อนครับโอ้นี่คือจังหวะการเอาชัวร์ครับ โอ้ stat เมื่อสักครู่ดูไม่ทันเนี่ยโอกาสยิงไม่เยอะแน่นอนครับเนี่ยครับคนละหนึ่งครั้งแต่เป็นหนึ่งประตูครับของพีทีประจวบ
อืม
และเป็นประตูสำคัญซะด้วยนะหัง
ใช่ครับ
การเปลี่ยนเมื่อสักครู่นี้ที่หังบอกเอาดุมบูย่าลงมานะก็จะเห็นว่าทาง ยีนซุยหรือบุรีรัมย์เนี่ยจะหนักไปทางฝั่งซ้ายในการบุก
ใช่ครับอ่า
เอาธีราทรเป็นตัวคอสบอลเลยครับ
ครับ
เพราะ stat การ cross ดีมากส่วนประจวบจะเห็นว่าเหมือนที่บอกเมื่อสักครู่นี้แบ็คสองฝั่งไม่มีเติมครับไม่มีเติมเพราะว่าต้องการปิดริมเส้น ของบุรีรัมย์นี่เขารู้กัน
อืม ครับ
นะเจอมาบ่อยแล้วครับ แต่ระบบลีกน่าสนใจเพราะนี่คือหนึ่งใน ผู้ชนะยีนซุยมาได้ในระบบของการแข่งขันลีก
อืม ครับ ยินซุยต้องยกระดับต่อ
ใช่
ถึงจะหนีไปให้ได้ นะครับมาดูว่าครึ่งหลัง จะ ยกระดับ ไล่ตีเสมอได้หรือไม่ครับของทาง
Substitution on the field.
ครับ
บุรีรัมย์
Number ninety-nine.
เป็นประจวบเป็นฝ่ายเคลียร์เริ่มก่อนอีก
Coming on to replace him is
สี่สิบห้านาทีนะครับมาดูว่าคู่ที่สอง
number nine.
จะเป็นของใครบอกของพีระดล พีระดลชิปแม่นดูบุย่าเอาลงพื้นได้แล้วแล้วกัดจะง้างง้างไม่ได้มาใหม่ดูบุย่าแทงมาบอลถึงธีรทรหากับธีรทร มองหาแล้วเปิดมาจะ โดนชัดชัย
ล้ำหน้า
ล้ำหน้าด้วยชัดชัยตัดได้ก่อนด้วย
โอ้โห โอ้โหจังหวะโฉบขึ้นมาของดูบูย่าครับก็พยายามจะยังใช้สูตรเดิมพยายามคอสเปิดเข้าไปเหมือนเดิม
บอลยาวชัดชัยแล้วครับ บุรีรัมย์ดักได้ดักแล้วดูบุย่าให้มาไม่ไม่เข้าใจกันทีนี้ ฝั่งของประจวบก็สวนไม่ได้อาครับดูว่าสุภชัยสุภชัยเพื่อนรอแล้ว ไม่เปิดมาเปิดด้วยขวาลูกนี้โดนดักออกมา แถวสองเติมใหม่ของทางรัตนากร รัตนากร เลาะมาได้เรื่อยๆไหลให้กับที่ละทรขึ้นมา มีเวลาได้บรรจงแล้วครับไปทางเสาสองชัดชัยออกมาทุบไม่พ้นไม่พ้นจากจังหวะสองเป็นของทางประจวบที่เคลียร์มาได้ เคลียร์แต่ก็มาเข้าทางของบุรีรัมย์เติมกันใหม่โรบินเติมมาบอลวูคิกออกมาที่สุภชัยให้ไม่ถึงธีรทรครับแล้วประจวบยังสวนไม่ได้เป็นบุรีรัมย์มาใหม่บอลที่ดูบุย่าดูบุย่าครึ่งไหลทะลุมาหาลูกนี้โต้โหวูคิดวูคิดว่าไปสะดุดนิดเดียวครับโอ้โห
โอ้โห โอ้แบบนี้เขาเรียกว่าตัวสุดท้ายของจริงครับโอ้ไม่งั้นนี่หลุดเดี่ยวๆมาเลยครับฮาริฟุตคิด โอ้แล้วพอเคลียร์ได้เหมือนเดิมครับหันทางไหนเตะทางนั้นครับ <laughs> เอาออกไปก่อนเบสสี่ห้าบอกโอ้ชั่วโมงนี้ขอเคลียร์คัดก่อนครับโอ้นี่เป็นโอกาสในการบุกของยีนซุยและบุรีรัมย์นะครับในการทวงประตูตีเสมอครับ โอ้เกมของเบสซี่ยังเล่นเหมือนเดิมนะยังไม่ได้มีการปรับอะไรเลยครับ ทุกอย่างยัง pattern แบบเดิมเพราะว่ายังนำอยู่ครับนะหัง
ครับ
ดูแบ็กสองข้างสังเกตได้ครับเอกนัทนี่อยู่ล่างสุดเลย
อื ม
ทางฝั่งซ้ายก็มีตัวหนึ่งก็อยู่ล่างสุดเหมือนกันครับธนัทปองสุวรรณ
สหรัฐ
และเกมรับแต่ดูบุรีรัมย์ตอนนี้ก็ยังเอาง่ายๆก็ยังยังทรงเดิมเลยครับ
ครับ
แต่วันนี้จังหวะที่มันไม่ทำงานคือลูกคอสของทางธีรทร
อืม
อ่า เอาครับได้บุกต่อเนื่องนะครับเป็นลูกทุ่ม
Substitution on the field.
ของบุรีรัมย์ครับ
Number nineteen. Coming on the field is number two.
บอลทุ่มมาโดนดักไม่ได้
Substitution.
เคลียร์ออกมาทางประจวบจะสวนแล้วครับสหรัฐทิ้งยาวขึ้นหน้าไม่มีใคร ฝั่งของบุรีรัมย์เติมมาโรบินวางมา โดนโขกย้อนคืนได้ชัดชัยโอ้เหนียวมากครับเกมรับของทางประจวบ ชัดชัย ใช้บอลยาวขนามีคนเดียว บอกจังหวะสอง เป็นดิยอนเปิดโด่งมาตั้งหาครับดูตั้งได้แล้วบอกไม่หลุดครับโอ้เกมรับทางประจวบ ก็แต่แต่เคลียร์ทิ้งศิวรักษ์มีงานบ้างเปิดออก
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
มา โตยาวมา บอลจังหวะสองเก็บได้อาครับสุภชัย สุภชัยข้างในรอแล้วออกมาให้กับธีรทรอ้าวทางสุภชัยได้เปิดเปิดมาลูกนี้ก็โดนดักมาบอลแถวสอง ศศลักษณ์ สุภชัยตั้งมาให้ถึงศศลักษณ์ครับเก็บได้ สุภชัยมาดูว่า จังหวะได้ปั่นฉลับบล็อกแล้วโอ้โหชัดชัยคว้าได้
โอ้โห โอ้ลูกนี้ต้องต้องชมเบสสี่ห้าเล่นเลยนะครับเขาจะเห็นว่ามีการดึงจังหวะแล้วเขาก็ชะลอในการ หลอกหนึ่งทีแล้วก็วิ่งไปบล็อกได้ครับลุยต่อครับ
เบนเนอร์ตั้งมาตั้งมาติดศศลักษณ์ เปิดมาตรงนี้อาก็บอลด้านกลาง ยังเก็บได้ที่พัฒนากรให้มาพีรดลติดบล็อกเสียบอลกับประจวบแล้วครับ ประจวบจะสวนข้างหน้าพักได้ชุติพล บอชินวัตรให้มาถึงชุติพลไหลต่ออาคาราเบ้ขึ้นมาชุติพลชิงกับคาราเบ้ว่าก็ฝั่งของบุรีรัมย์อ่านได้ อ่านแล้วทีนี้ก็ยังสวนไม่ได้เอกนัทมาใหม่คาราเบ้ให้มาประสิทธิ์คืนคืนแล้วชิงหนึ่งสองทะลุช่องอาครับจังหวะของทางประจวบเดี๋ยวคาราเบ้เปิดเปิดมาที่จุดนั้นแล้วจังหวะบอลพื้นโอ้โหโดนฉกไปได้อ่าฉกแล้วจะสวนของบุรีรัมย์แล้วครับดุมบูย่าดุมบูย่าช้าช้าก็เสียบอลคาราเบ้เติมมาใหม่เติมมาเบรนเนอร์เอาลงพื้นกระชอกมาเข้าเหลี่ยมของชุติพล
โอ้โห
แถวสอง ก็ยังเป็นฝั่งของประจวบครองมาได้แล้วครับเอกนัทเติมมาใหม่ ชุติพลไหลออกมามาที่ ชนาสิทธิ์ก็จะลอดขาถูกถูกพรรษาฉกมาแล้วครับ ฉกแล้ว อ้าวลื่นโอ้โหไปลื่นว่าเลยสิบอลให้กับทางประจวบจะมาย้อนคืน ดูว่าเอกนัทให้ บอลข้างหน้าเบรนเนอร์ มาถึงประสิทธิ์คืนเบรนเนอร์รอให้คาราเวคาราเวกระชากอาครับกระชากถึงสนามเปิดมาที่เสาแรกโอ้โหไม่มีใครไม่มีใครสุรักออกเร็ว
โอ้โห
ในช่วงสิบสามนาทีบอล ของสุภชัยเก็บได้ หลุดมาพีระดลไหลต่อเอาละครับดูว่าจังหวะนี้ของธีรทรให้มาโฉบมาได้โฉบมาได้เปิดโอ้โหสสลักว่าได้แค่เตะมุมเลยครับ
อื้อหื อ โอ้โหวันนี้เกมรับของเบสซีห้าบอกเลยครับสมบูรณ์แบบมากๆครับตามทันทุกจังหวะจริงๆครับ โอ้จะสังเกตว่าไม่ได้มีโอกาสยิงเยอะนะหังแต่เกมไม่หยุดนะครับ
ครับ อืม
เกมไม่มีหยุดเลยครับมีจังหวะการพาบอลเข้ากรอบเขตโทษทั้งคู่เอาละครับการปรับตำแหน่งเมื่อสักครู่นี้เห็น position การยืนนะครับทางเบสสี่ห้าดึงตัวกองกลางมันหนึ่งคน เพื่อมาเล่นเป็นกลางรับคู่กันครับ นี่ครับเอาพีรวัตรอัครธรรมนะครับลงมาแทนประสิทธิ์จันทุม แล้วก็เหมือนเดิมครับอภิชาติเดนหมานลงมาเล่นทางปีกซ้ายแทนคาราบูเอหน้าเป้าเปลี่ยนนะครับเบนเนอร์ออก
ครับ
เอาเซเมโรซ่านะครับลงมา แต่น่าสนใจเกมรับยังเหมือนเดิม
<laughs> ยังเสถียรอยู่
ยังเหมือนเดิมครับไม่ได้ปรับอะไรเลยโอ้ส่วน
ครับ
ส่วนบุรีรัมย์ โอ้นี่นี่เขาเปลี่ยนตำแหน่งการยืนอ๋อมันเป็น มันจะมีบอล counter attack ครับ
ครับ
นี่เดี๋ยวดูบุรีรัมย์นี่ครับขยับตัวบนครับสุนัทลงมา เอาสุพนัทนะครับที่ล่าสุดก็น่าจะใกล้เปิดตัวกับเลสเตอร์แล้ว
ฮ่าฮ่า
นะเดี๋ยวรอดูกันต่อไปครับนี่ลงมาแล้วครับในอีลีกของ เราครับสุนัขเหมือนตาบุรีรัมย์
Substitution on the field.
เตะ มุมโดยธีรทรแล้วครับลุ้นเอาประตูตีเสมอ
Number six.
ของ
Coming on to replace him is
ฝั่ง บุรีรัมย์
โอ้โหแล้วก็เปลี่ยนเตะมุมด้วย
number twenty-one.
เป็นรัตนากรเปิดครับ รัตนากร
Substitutions taking place.
เปิดมาเสาแรกนกโขงมาบอลแถวสองสสลักเก็บได้ เก็บแล้วให้รัตนากรใหม่จับบอลแรกไม่ดีชุติพลมาฉกไปแล้ววางสวนไม่มีใครครับยอนเล่นไม่ยาก เปิด ขึ้นมาข้างหน้าจังหวะสองเก็บได้ของบุรีรัมย์ครับ รัตนากรโดนดักอาครับดูว่าดักแล้วชุติพล ชุติพล มองหาข้างหน้าสั้นๆกับทางธนสิทธิ์คืนมา ชุติพลยังครองบอลได้ครับ
อื้อหือ
<laughs> หรือว่าเหนียวแน่นมากพลิกพลิกหลอกได้แล้วให้ธนสิทธิ์ครองบอล
โอ้โห
คลึงโดนจิ้มผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับแล้วสัสลักอาครับเพื่อนชี้แล้วสัสลักเปิดเปิดลูกนี้ไม่ถึงครับโดนดักได้ซะก่อนใช้เครื่องมา ในช่วงท้าย ทางฝั่งของบุรีรัมย์ไปไม่ได้แล้ว ดูว่าชุติพลให้มาข้างหน้าสเวลซามูเอลถึงธนสิทธิ์ธนสิทธิ์คลองบอลชิงซามูเอลได้ช่องอาครับมีพื้นที่ มีพื้นที่ของธนสิทธิ์ไม่เปิดครับคลองบอลโชว์ลีลาในการคลองบอลของธน
There will be one minute added time.
สิทธิ์ ยังคล่องแคล่วครับ
โอ้โห
คลองบอลได้
โอ้โห
ค่าเวลาไปเรื่อยทดแค่นาทีเดียวอ่าครับธนสิทธิ์ให้มาให้มาชินพลออกมาแถวสองแถวสองแล้วก็จบเกมเป็นว่าโอ้โหฝั่งของประจวบเอาชนะในเกมนี้ได้แล้วก็ตีเสมอได้นะครับในสองเกม
โอ้โหเอาครับ สุดยอดครับ โอ้โห โอ้นี่แหละครับน้าหังพูดสมบูรณ์แบบสุดๆเลยครับสามเกมจริงๆครับ โอ้โหวันนี้เบสสี่ห้าตั้งแต่ในรอบ grand final นี่เขาสุดๆไปเลยครับ
ครับ
ไม่แพ้ใครเลยแล้วก็เอาจนได้ครับกับการย้ำแค้นยีนซุยอีกครั้งหนึ่งด้วยการพาพีทีประจวบชนะบุรีรัมย์ในเกมคอนโซลนะครับเกมสอง หนึ่งศูนย์ สกอร์เลยตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเกมครับนี่คือ stat ที่เกิดขึ้นโอกาสยิงทั้งเกมนะหังแค่สามครั้งแต่เกมไม่หยุดเลยอ่ะ
ครับ แต่ยินซู ครับยินซูบอกว่าไม่เป็นไรมีเวลาอีกเยอะในการที่จะ